แม่จ๋าจะท้ายเร็วได้แล้วไหมเนี่ย
ทะเล
เอาได้แล้วนะโอเคเดี๋ยวพอแม่จ๋าว่า action พี่นะจ้าโอเคเลยใช่ไหม
โอเค
เอาอย่าไปจับไม้เดี๋ยวไม้มันกอกเกกหันหน้ามองกล้องด้วยเวลาเราแรงอ่ะเข้าใจแล้วยัง โอเคค่ะ พี่นะจ้าไม่มองกล้องที่เมื่อกี้เรามองกล้องก่อนเลยมองมาที่กล้องนะพอแม่จ๋าบอก action เอาเลยนะ5 4 3 2 1 action
Not 11.
จีบได้
จับลา
มาไม่มองกล้องแล้วเลยเห็นไหม
จับลา
เอามองกล้องเลย
จับลา
เอาไหมค่ะ เอาอยากกัดโล <laughs> อ๋อนักแสดงนี่คิดแต่โลมจะหมดเลย เอาไหมนะยุดนิ่งๆเลยนะเป็นเมจ่าเพราะว่า action ถึงพี่นะเจ้าเอาไหมเลยนะคะโอเคไหมคะ
อันนี้
โอเค โอเคไหมคะถ่ายไหมโอเคไหมคะ
รับทะเลชี
โอเค ชั่น
เมลมาโล ตบไปอ่ะ
เอาไม่ต้องโทษเลยเวน
apa ni?
เอาใช้แบบมันก็ได้เอาพูดเลย
Kitaอะไร
Action
เจ็บลาพอมาหู โนตอแล
โอเค